ยาสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยยาศิละเสือเงาหาย่องพื้นดี ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยยาสิเพแตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ มาพบมาพอกันวันที่ยี่สิบห้าครับตรงกับวันพุธ เดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า มื้อนี้หลายๆคนนะครับเอ่อกำลังรอคอย เงินเมือนอยู่นะครับผม กำลังรอคอยเงินเมือนอยู่หลายคนก็ยังรอถ่า บางคนก็เฮ็ดแอปบ่ทันแล้วนะครับ เอาก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับสมหวังเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนลูกศิษย์ลูกหานะครับ พี่ครับ ก่อนสิไปเบิ่งงัวควายนำกันก่อนสิอัปเดตนำกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเวลาไปเบิ่งนำกันครับผมไปครับไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาพอแล้วครับเป็นมืดจังน้อยครับปะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาทางฉากเออนี่ครับหมอแล้วครับนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อนี้ได้มาน้ำเพิ่นจักตัวครับมื่อนี้ตัวเดียวแม่นผู้เฮือแม่นแม่ ป้านแม่นลูกของโตใดคือจะงามแท้
ลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกเจ้าไม้นะครับแม่นจักปีนอ
ไว้ได้สิบสองเดือน
สิบสองเดือนเครื่องก็แสดงว่าหนึ่งเดือนโอ้หนึ่งปีกับเครื่องเดือนอ่านะครับลูกเจ้าไม้นะครับกะโหลกใหญ่หน้าตารูปล้อครับควายตัวนี้อ่องข้อดีตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ยอ่อนซ่อนเขาเนาะ
เขาดีครับ
นี่แม่เขาไหมเขาใหญ่กะโหลกใหญ่กะโหลกหนา
ขา
เอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บ ใส่ได้ครับมาเต็มร้อยเป็นบ่
ของดีครับ
มาเอา จูงเขามาจังน้อยครับมานี่มาเต็มร้อยครับควายตัวนี้ลูกเจ้าไม้ อันวัดเบิ่งไปว่าสูงเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้านะครับ นี่ลูกของเจ้าไม้ครับพี่น้องเจ้าของฟาร์มคนพ่อคนแม่ สนจิตสนใจอยากจะได้ควายตัวนี้ก้นดีก้นงามสะโพกดีๆกกหางใหญ่ประกันตำหนิบ่ครับผมประกันตำหนิครับควายตัวนี้ กกหางใหญ่ แข้งขาดี หางลำลามเนาะครับหางลำลามเลื่อยเข้ามาเคือบหนึ่ง ครับควายตัวนี้ สีดอกเหล่าย่างดีตัวนี้ถือว่าดีครับเอาบาเนียนเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น ต่อรองได้มันบ่ครับผมต่อรองก็ได้ครับควายตัวนี้แปดหมื่นบาท
ต่อรองไหนครับ
เออใกล้ไก่ส่งฟรีได้ตัวน้อง
ส่งไหนครับ
เออส่งฟรีได้ครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ ถ้าแท้พี่น้องสนจิตสนใจ อยากได้ควายตัวนี้พี่น้องก็โทรเข้ามาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์เพิ่นไหนเนาะครับลูกของเจ้าไม่ไม่ใบไม่หลอดนะครับ ใบหลอดครบสูงร้อยสามสิบ ห้าเนาะครับผมเอาบาเนนห้อยบอกพี่น้องได้ว่าเบอร์หยังครับบ่นี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดจากห้อยทั้งไหนครับ
ชอบสารคามครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมตัวนะครับเนาะสวัสดีครับปากเป็นเงินหลินเป็นทองเด้อร้อยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเจ้าละมือเด้อ
ครับ
อ่ะโศกโศกมันมาพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทษเด้อโทษซาบ่ท่านแม่นบ่
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับหลังจากออกจากควายโลกเจ้าไม้แล้วเนี่ยสิงจางไปเบิ่งควายตัวหนึ่งงามงามใหญ่ๆครับวันนี้เรายางไปจะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อนี้ได้มาจากตัวครับเมื่อนี้
สองตัวครับตัว
สองตัว อันนี้แม่หรือผู้ครับผมตัวแม่ ป้าเดี๋ยวเนี่ยถามเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับเขายังสูงเธอเลยสิ <coughs> ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนี่แข้งขาดี เออเอาเขายังควายทองเนาะ ได้ทองบ่ ทองจักเดือนโอ้บ่ท่านทองแมันบ่ เออบ่ท่านได้ตรวจอืมครับควายตัวนี้ถือว่าดีอ่างไงแข้งขาดีครับขนาดเหยียบขีดตมยังเป็นตะเบิงนี่ครับนี่ กกหางดีกกหางงามก้นดีก้นงามครับ แม่นแม่ลูกบ่ คนมามา อันนี้บ่แม่นแม่แม่นลูกนะครับเอาตัวนี้ถ้ากันบ่แม่แม่นลูกครับ กกหางดีสูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับผม ร้อยสี่สิบเจ็ดหน้าตาดีครับผมควายตัวนี้เอิกบักพร้าวใหญ่แข้งขาดีมากงาม เคยได้ลูกมาแล้วนี่เนาะ ได้ลูกมาแล้วครับผมเอามานี่เปิดราคาไว้ไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพ่อหูบ่ว่าเป็นแม่ลูกตัวใดเนาะ
ลูกไอ้น้ำโชคครับ
ลูกน้ำโชคเนาะลูกน้ำโชคเพิ่นเปิดแปดหมื่นห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องอยากได้ควายตัวนี้นะครับโทรทักเพิ่นมาแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปถามเบอร์โทรให้นะครับผมนี่ นี่แปดหมื่นห้าอันประกันตำนี้เนาะ ส่งฟรีได้จักกิโลเนาะ
ร้อยโลครับ
เอาร้อยโลฝากเบอร์พี่น้องสักครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยทางไหนครับผม
เลยครับ
เอาเจ้าเก้าเนาะสวัสดีครับส่งโซ่กันมานะครับผมสวัสดีครับพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเขามาเด้อครับกล้วยตัวนี้งามแท้แน่นอนครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไปครับผม หลังจากออกจากโตงามๆมาแล้วบัดนี้ก็สิย่างไปหาโตงามอีกนะครับเดี๋ยวสิไปถามพี่ถามน้องแต่ว่ามื้อนี้คนหลายเด้อครับ ฝนตกถนนเจือน สนามเละนี่ครับคนก็หลายนี่ครับ คนซื้อคนขายก็หลายครับเดี๋ยวสิย่างมาถามผลจะข้าวก่อนโอ้ยกล้วยแม่ลูกกูนี่เบื้องหน้านะครับก็ยังแม่งาม นี่ครับ เนี่ยอายบ้างไหมครับผมสวัสดีครับผมเนี่ยอายได้มาจากตัวครับมัน แม่ลูก
ตัวแม่นี่เท่าไหร่
ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อดี เอิกบอกพร้าวใหญ่ครับแม่ลูก เออ ก็ลูกดีก็ลูกงามครับกล้วยตัวนี้โอ้งามครับสูงเท่าไรครับผม ร้อยสี่สิบเนาะครับผมควายตัวนี้ถือว่าดีอ่างไง นี่ครับบ่าวสุริยะหาไม้พี่น้องเบิ้งเนาะครับผมตีนเรียบใส่ได้ เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับผม สี่หมื่นเก้ามีลูกพร้อมเนาะ ลูกแม่ให้ลูกผู้ครับ ลูกกับแม่แม่กับแม่ครับผมนี่ ควายตัวนี้ลูกแม่แม่น้อยหัวตั้งแต่ออกสิบมือเนาะ ประมาณนั้นเนาะ นี่ครับลูกแม่ ลูกดีลูกงามแม่ดี เปิดราคาไปที่ สี่หมื่นเก้าต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อต่อรองก็ได้ ใกล้ไกลกัน ส่งฟรีได้ผลแล้วเนาะจากกิโลไอ้ส่งฟรีเพิ่นน่ะ ร้อยกิโลครับผมย่าอยู่ทางไหนมาซื้อควายขายควาย
กุดลังครับ
กดล่างเอาเจ้าเก่าได้เนาะเออเจ้าเก่าย่าไอ้ฝากเบอร์พี่น้องถ้าให้ได้พี่น้องเพิ่นอยากโทรมาหา ศูนย์เก้าแปด หกศูนย์เก้า หกศูนย์ห้าเจ็ดจากห้อยยังครับผม เอาเจ้าเก่าเนาะเอาสวัสดีครับผมร้อยล้านพันล้านเข้ากระเป๋าเจ้าเด้อ ถ้าจะมีร้อยล้านให้บ่าวสุริยะร้อยล้านหนึ่งเลยเด้อครับผมสวัสดีครับผมอ่ะ บ่าวสุริยะสิหาตั้งแต่ตัวงามให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมนี่นี่ อ่าตัวงามๆเดี๋ยวรอเบิ้งจะเข้าสักก่อน เดี๋ยวยางไปทางนี้จะเข้าก่อนมัน เดี๋ยวไปเบิ้งข้วยผูจะเข้ากัน ไปเบิ้งข้วยผูข้วยสายเนื้อสายเสียบสายเสื่องจะเข้าสักก่อน หาตาตัวใหญ่ๆให้เบิ้งครับพี่น้องโตน้อยก็จังค่อยว่ากัน พ่อใหญ่หวัดดีพ่อใหญ่
ครับ
ได้มาจากตัวมานี่
ได้มาหกตัว
เออ หกตัวเอาตัวนี่สักก่อน
ตัว
ผูเฮาแม่เนี่ย
อันนี้ผู้ขายสองตัว
ผู โอ้ โตเถิกมันบ่แม่
อันนั้นแม่ลูก
เออพ่อสวัสดีพ่อ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่พ่อผูตัวนี้เปิดไปราคาเท่าไหร่
ผมเปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองเนาะ
ครับ
ข้อใหญ่และตรงเนียนหนาอ้างใหญ่
มาเก่า แล้วก็มีแม่ลูก
ครับผมครับผม เปิดไปที่หมื่นสองเนาะ สี่หมื่นสอง อีพออยู่ทางไหนคือเว้าดีแต่เจ้าขายควาย
คนครับ
เมืองพ้นเจ้าเก่าเนี่ยจังหวัดขอนแก่นเฮาเนี่ย
ครับ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นเปิดสี่หมื่นสอง ถ้าใจพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจก็สิเบอร์โทรศัพท์มาตัวเป็นบ่
เบอร์เก้านั่นล่ะ
จำได้บ่เบอร์เก้าเบอร์หยังก็เบอร์เก้า เบอร์หยัง
จำไม่ได้
ห้วยเฮ็ดจังไดเนาะจำเบอร์เจ้าของบ่ได้บ่เนี่ยเอา เอาเป็นว่าอยู่เมืองพ้นเนาะ
ครับ
ซื้อว่าจังไดถามแต่ซื้อเก่าดอก
พอไส้ครับ
พ่อใช้เมืองพ้นเนาะ
ครับ
อันเพิ่นจำเบอร์บ่ได้เพิ่นว่างไว้บ้านเนาะเพิ่นเริ่มออกมาจะสั่งกระโซกหมานะพ่อเด้อสวัสดีครับโศกโศกมันมาครับ
ครับแม่ลูกกันยี่สิบสาม
โอ้ครับ โอ้ยครับนี่เห็นบ่ย่างมาเบิ่งข้วยใหญ่ข้วยงาม เจ้าเจ้าท่านได้ขายไปอ้าย เขาเจ้าขายเท่าใดถามเนี่ย หูจักบ่ราคาเจ้า
พันหาลักยังมูลักสามเดือน
โอ้
สามหมื่นแต่มันหา
สามหมื่นแปดพันหาประมาณนั้นเนาะขายแล้วนะครับ ครับสามหมื่นแปดพันหา ฉีดสเปรย์แล้วเรียบร้อยครับ บ่าวสุริยามาแย่งให้เบิ่ง ราคา
ได้อันซื้อนี่
ได้กันแล้วเท่าใดก็ว่าหัน สามหมื่นแปดพันห้าได้แล้ว โตใหญ่ โตนั่นเท่าได้ถามได้ห้อย
อ้วนนี่
อืม นี่ครับ สามหมื่นแปดพันหานะครับ นี่เพิ่นก็ซื้อไปแล้วท้ายไหมพี่น้อง เอฟ ซี บ้างนะครับ ตัวละสามหมื่นแปดพันห้านะครับผมนี่ไปครับ เดี๋ยวไปหาถามราคากับพี่กับน้องสักก่อน นี่บรรยากาศพี่น้องนี่สเปรย์ทางเวียดเพิ่นซื้อฉีดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ไปย่างเลาะไปเบื้องตัวไหมเนาะครับผมไป ครับเมื่อนี้พี่น้องหลายครับคนซื้อคนหลาย คนขายก็หลายนายห้อยทางเวียด ก็มาหลายนายห้อยไทยก็มาหลาย เดี๋ยวย่างเลาะมาทางเบื้องทางนี้ครับผมนี่บ่าวสุริยะสิพาพี่น้องมาเบื้อง โอ้ ย่างมาเลาะเบื้องข้วยตัวนี้สักก่อนครับ พอสวัสดีครับ พอได้มาจากตัวครับพอมานี่ โอ้ยแม่ลูกมาติเฮือมาตัวเดียว แม่ลูกโอ้เดี๋ยวเบิ่งจะเข้าเด้อพอ ตาแต้มแจ่มจ้ำกะโหลกใหญ่ ลูกแม่ให้ลูกผู้ละพ่อนั่น ลูกกับแม่แม่กับแม่อ่องข้อดีเอิกบักพร้าวใหญ่ อีพ่อได้วัดเบิ่งจะเทียบไปว่าสูงเท่าใด ร้อยสี่สิบห้านะครับควายตัวนี้ เพิ่นมาแม่ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่ โตใหญ่ครับมื้อนี้บ่าวสุริยะสิหาตาโตมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนี่ลูกกับแม่กกหางใหญ่ เออแม่ท่านได้ท้องไม่พอ ยังว่าท่านได้ท้องเนาะ เอาพี่น้องคนพ่อคนแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ เพิ่นเปิดไว้ราคาว่าเท่าไหร่ก็พอ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะต่อรองก็ได้ใกล้ไกลถือโอถือใจก็ได้ส่งฟรีได้อยู่ตัวเป็นบ่
แม่นครับ
นี่อีพออยู่ทางไหนคือเว้าดีแต่เจ้ามาขายกล้วยกันทรามหาสารคามอีพอสุว่าจังไหนก็
แม่น บสวัสดิ์
พอสวัสดิ์จำเบอร์เจ้าของได้บ่
ครับ
เบอร์หยังพอ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สี่สี่ห้าสาม
สี่สี่ห้าสามจากอีพอ
พอสวัสดิ์
เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะขันทนเจ็บทนใจจะได้ตัวนี้ฝ้าวโทรมาเนาะ
ครับผม
ขันโทรมาซาบ่ท่านเป็นบ่
ท่านบ่ท่าน
บ่ท่านฝ้าวโทรเนาะหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยะแล้วเนาะ
แม่นครับผู้ละเอียดบ่ทันโทรว่าท่าน
เอาพอ ครับผมว่าหันโทรบ่ท่านมานี่ฝ้าวโทรเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีพอสวัสดีครับส่งโทนมานะครับ โชคมาลำรวยเศรษฐีนะพอเด้ออยู่ดีขอสำคัญจะอยู่ดีสำบายเนาะ
ครับครับครับ
อืมโชคครับผมหลังจากออกจากคุณพอสวัสดิ์แล้วเนาะแม่นบ่คุณพอสวัสดิ์บ่
อยู่ดีมี
กะสิบ่าวสุริยะกะสิย่างเลาะไปหาพี่หาน้องจะเข้านะครับผม ย่างไปเบิ่งควายมื้อนี้สิหาตั้งแต่ตัวงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับหาแต่ตัวงามให้พี่น้องเบิ่ง กะสิทักคุยทักถามพี่น้องไปแน่เนาะครับผม คุณหน้าผู้หญิงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นจังไดไหนมาบ่มื้อนี้งัวควาย
มาแล้วครับมาสองตัวครับ
ขายไป
ขายไปแล้วครับ
เอ้าขายเบิดแล้วบ่ แสดงว่าโชคหมานนี่มื้อนี้
ครับ
มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเนาะ
ครับว่าได้ซื้อผู้ปาก
เออ พ่อได้ซื้อเอาพุทธชัยศรีสิทธิลาโพนะโมพุทธยามื้อนี้โชคหมานเอ่อเป็นยังไงฐานน้ำเขาบ่เงินหมื่น ถ่าอยู่เนาะจะสักให้สมหวังเด้อ
ครับผม
ให้สมหวังเงินเมื่อนก็มันเริ่มเข้าแล้วล่ะเนาะ
ครับ
อ่าแล้วต่อไปก็เป็นคิวเฮาเนาะเอาจะสั่นมาค้ามาขายควายมื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมาร่ำรวยเด้อ
ครับ
สวัสดีครับส่งโซนมาครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะยังไปหาเพียน้องสักคนเพิ่นว่าถาเงินหมื่นบ่าวสุริยะก็ถาคือกันเออว่าถาคือกัน
ตุ้ยที่เอ็มและลึกๆแล้ว
แม่นบ่
ครับ
เอาบ่าวสุริยะถา
มือเนี่ยมือลังมาเทมาเงินน่ะ
เออ
เออ
เอ้พอถาบ่เงินหมื่น
ไอ้พ่อสายเมืองพ้นว่าสัน
ถาบ่เงินหมื่นนี่
เออถ่าคือกันล่ะ
จะสั่นก็ได้เด้อบ่เด้อ
เออ ครับ
ไปเฮ็ดไปหลายแอป
เออเห็นแล้ว
แอปรับใจสิเฮ็ดแล้วตัวเนาะ
เออครับ
อาสมหวังเด้อพอเด้อ
ครับสวัสดีคร
นี่ มาคือยังบ่าวสุริยะแต่ถาเงินคือกันเนี่ยั
ับ คร บ
ป่าครับผม คุยกับอีพญาไส้ครับลูกหลานครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้ว ผู้มาขายแล้วก็สิย่างไปหายาอ้ายยาไส้บนจะเข้านะครับเมื่อนี้อย่าพลาดจากมือเจ้าน้อยนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็ฟ้าครึ้มนะครับ ยาอ้ายสวัสดีครับยาอ้ายได้มาจากโตครับมื้อนี้ มาสองโตแม่เฮือผู้ครับนี่ โตแม่แยกลูกไปแล้วแม่นบ่ แยกลูกไปแล้วง่ายเปิดเท่าไหร่ นี่ เออเศร้าหาเนาะครับเอาคุยกันเราเด้อครับเด้อบ่าวสุริยะที่ทายให้พี่น้องคุยกันเลยครับ นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี เอาเพิ่นเปิดไปเศร้าหาราคาต่อรองกันได้ไอ้ฝากเบอร์ให้จะเข้านะครับไอ้สิได้ขายเร็วๆเนี่ยศูนย์แปด ศูนย์ เจ็ดเก้าห้า ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับจากง่ายทางไหนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะพี่น้องเพิ่นจะได้ขายอยู่ครับเดี๋ยวขายด้วยนี่แหละครับนี่ว่ากันแล้วครับผมนี่ไปไปเบิ่งโตต่อไปครับผม หลังจากออกจากย่าไอ้ายแล้วย่างไปหาพี่น้อง ห้อย สาวจะข้าวสักกันเดี๋ยวเบิ่งสักกัน นี่ครับควายตัวนี้ เป็นตาซื้อไปเป็นพอบอกพอพันอยู่ครับควายผูตัวนี้ครับนี่ อยากมืดจักน้อยนะครับ เบิ่งไปสักก่อนครับเพราะว่าฝนตกครับอากาศขึ้นสวัสดีย่าไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมเบิดอะไรติควาย
บ่ได้บ่ได้ขายเพื่อได้เป็นมาซื้ออ้อมรถอักลา
โอ้เอาให้โชคให้หมานเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันสักก่อนครับวันนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิเบื้องก้นเบื้องท้าย นี่ครับควายผูครับนี่ ควายผูถือว่าดีอยู่ ถามจะครับเนี่ยเปิดไปเท่าไหร่ราคา
เปิดไปเศร้าสามนี่
เศร้าสามเนาะสองหมื่นสามราคาต่อรองกันเนาะ
จ้า
เศร้าสามควายปีก็กลัว
จ้า
เออสิเข่าสองนี่ละเศร้าสามต่อรองกันเนาะ
จ้า
อีแม่อยู่ทางไหนมาขายควาย
กาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มบ่
จ้า
เออแต่ว่าน้ำหลายบ่ปีเนี่ย
หลายอยู่
ร้อยเอ็ดก็หลายสารคามก็หลายเนาะอยู่จังหวัดใดก็หลาย
หลายเบิด
เป็นห่วงเป็นใยผู้ที่น้ำท่วมเอาอีแม่สองสองหมื่นสามเนาะ
จ้า
ต่อรองก็ได้มีเบอร์โทรศัพท์ฝากพี่น้องบ่
มีอยู่จ้า
เบอร์ยังแม่
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
จ้า
จากคุณแม่
แม่เซียนจ้า
ทั้ง เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดี๋ยวนะแม่เนาะสวัสดีครับเงินเหลน้องท่องเลยเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพระล้านนะแม่เด้อ
จ้าสมปรารถนาพอ
สวัสดีครับสม ทาทาทาน้ำเขาบ่เงินเมือน ทาเนาะ
ค่ะ
จะสั่นสมหวังเด้อครับผมไป
ได้อยู่ค่ะ
เออนี่บ่าวสุริยะกับว่าท่านได้กระถาคือกันครับผมไปไปเบื้องโตต่อไปครับ เดี๋ยวยางไปตะก่อน เดี๋ยวสิยางไปถามพ่อใหญ่พรศักดิ์ดอก เดี๋ยวให้แอดมินเอ็มบอกสักก่อนพ่อใหญ่พรศักดิ์สวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับวันนี้ โอ้หลายตัวนี่ว่าเป็นบอกเลขตัวเนาะบอกแต่จำนวนควาย พ่อเปิดไปเท่าไหร่พ่อแม่นี่ อันข้างๆนี่เท่าไหร่ เมื่อหาพันหา ราคาต่อรองกันได้ก้นงามตัวละควายผูน้อย อันควายตัวนี้ง่ายขึ้นมาเป็นแต่แอวดีเนาะ ตัวแม่เผือบ่ได้ดีมันบ่ นี่ควายทีมงาน เออ สิเว้าต่อหน้าพ่อใหญ่เสียงจะเข้ากัน อันแม่นั่นเป็นคือจังว่าสิออกจากเลขาพ่อใหญ่เสียง สิออกว่านี่ ออกอะไรพ่อออกอะไรเดี๋ยวพ่อใหญ่เสียงโยโย่สิไปหาพ่อใหญ่เสียงจะเข้า เออ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวสิยังไปหาพ่อใหญ่เสียงจะเข้าครับผมอ่ะพ่อใหญ่เสียงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่านัดก่อนว่าพ่อใหญ่พรศักดิ์สิออกจากเลขาพ่อใหญ่เสียให้เล่าออกบ่
ครับแล้วแต่ครับวันนี้มันห้ามกันบ่ได้ครับ
ห้ามกันบ่ได้แมันบ่
แมน
เออเพราะว่าฮะแท้เพิ่นอยากเป็นหัวหน้าก็บ่ได้ว่าแมันบ่
ครับบ่ได้ว่ากันครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใส่เต้ากันไป
บ่ได้ หา บ่าวสุริยะก็หาถามมาให้คนผิดกันเนาะครับเนาะเอาอีพออีพอได้คุยมาหลายบ่บ่มื้อนี้
อันได้ค่อยมาสี่หาตัว
สี่ห้าตัวเนาะพอเนาะ
แมน
จะสั่งกับสี่ห้าตัวงวดหน้าสิซื้อน้ำอยู่หรอกครับสี่ห้าก็ได้แต่ว่าอีพอได้คุยมาสี่ห้าตัวกับมื้อนี้ให้ได้ขายเร็วๆเด้อ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องเอาควายไม้มันถือร้อย
เงินไหลน่องทอดจะเขาเออ แม่นบ่
เพราะว่าคนเฮามันซื้อของเนี่ยมันก็ต้องซื้อตาม
เออ
ตามเงินครับ
ครับผม
แต่ว่าตามที่จริงแล้วนี่เพิ่นก็ออกใส่แน่เล็กน้อยเพราะว่าเพิ่นเงินเพิ่นที่ออกโน่นนี่
ครับ เออเงินหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทครับเก้าโมงเช้าเพิ่นก็ออกเติมจังน้อยพอถึงก็ขายไปตัวเล็กตัวน้อย
อ่า ถามถามแน่พอเสียงเจ้าได้เงินไปเงินหมื่นน่ะ
ครับเงินหมื่นบ่ทันไดครับ
แต่ว่าถ่ายอยู่แม่นบ่
ครับคันใดก็สิได้เก้าโมงนี่แหละครับ
จะจะ ครับเอาสมหวังเด้อพอเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาเดี๋ยวยังไปหาพี่หาน้องซะก่อนครับวันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
เนี่ยไอ้สวัสดีครับ ได้มาหลายปานใดมื้อนี่ แม่ลูกเอ้าลูกเป็นตาหักเนาะ สีหนักย่างดีนี่แม่ แม่ แม่เฮือผูครับนี่ ลูกแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่ลูกงามเปิดไปเท่าไรครับแม่ลูกโคนี่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อย ต่อรองได้นะครับเนาะ ต่อรองได้ เป็นจังไดอัน ห้อยเอ็มไม่ใส่มือนี่ ห้อยเอ็มสวัสดีครับ มือนี้ห้อยเอ็มนี่เป็นแอดมินนี่มือนี้ <laughs> ครับผมเอาให้สมหวังเด้อ เอาบัดนี้บ่ถามโดนดอกสิได้ขายเร็วๆนี่ละฝากเบอร์ซะ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสองสองจากห้อย ห้อยสักว่าปีปทุมนะครับลำลำรวยสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมให้ได้ขายเร็วๆนะครับเด้อสุริยะเสียผ้าพีผ้าน้องเบิ้งควายนะครับหาตัวงามๆให้เบิ้ง ยายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้ได้น้ำมานำเพิ่นจักตัวครับผม สองตัวแม่ลูกลูกแม่แม่นบ่ครับนี่ เหลียงอุ้ยหุยปานทองคำ เหลียงปานทองคำแท้ครับ แม่ลูกคู่นี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม สี่หมื่นเจ็ดนะครับราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะ ราคาต่อรองกันได้ครับควายตัวนี้แม่ลูก สูงเท่าใดย่าเดี๋ยววัดเบิ่งไป ร้อยสี่สิบสองนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมาเด้อ หลังจากเบิ่งบ่าวสุริยา channel แล้วพี่น้องก็โทรมานี่ลูกก็งามครับให้ลูกงามโอ้ลูกงามหน่อยเนาะ ลูกงาม ลูกแม่พร้อม ส่งฟรีได้น้ำเพิ่นจากกิโลครับผม เอาร้อยโลเนาะเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะ เอาฮะแต่พี่น้องจะได้โทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้ครับผมเบอร์ได้ครับผม ศูนย์แปดสี่ ศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจากห้อยยังครับผม เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเนาะสวัสดีครับผมอ่าเจ้าเก้าเจ้าเดิมลำลำเรื่อยๆนะครับพี่น้องทดจิตทดใจฝ่าโทรมาเด้อครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิ ถามเบอร์แล้วก็ถามให้แล้วครับเพิ่นก็บอกแล้วครับป่ะครับไปเบื้องโตต่อไปครับผม นี่ครับข้วยเถิกข้วยผูตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ข้วยพอบอกพอพัน แต่ว่าเวียดนามกำลังเบิ่งกำลังตอมเพิ่นกำลังถามราคา นี่ครับข้วยเถิกตัวนี้ คือว่าตัวใหญ่ ก็เจ้าห้องเท่าใดถามเจ้าค่ำเนี่ย ครับหาหมื่นนะครับตัวนั้นเจ้าห้องเท่าใดครับ
ห้องหกหมื่น
ครับตัวนี้เพิ่นห้องหาหมื่นตัวนั้นเพิ่นห้องหกหมื่นเอาบอกกันเอาเด้อครับเด้อ นะครับตัวนี้เพิ่นห้องหกหมื่น นี่ครับข้วยผู นี่คือตัวเพิ่นห้องหกหมื่นแต่ต่อรองกันเอา นี่ตัวนี้เพิ่นห้องหาหมื่นกับต่อรองกันเอาโอ้ยครับ ข้วยตัวใหญ่ถ้าเทียบเพิ่นถ้าเทียบพี่น้องจะได้เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะยังไปเบอร์ถามเบอร์โทรศัพท์ให้เนาะครับเนาะ อนุญาตได้เด้อ ขอถามเบอร์จะเข้านะครับผม ถ้าเทียบเพิ่นอยากได้ควาย
ครับ
เอ่อเบอร์โทรครับผม
ผมจำไม่ได้ครับ
ครับอนุญาตครับผม
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเจ็ดสี่สี่ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับจากหอจังหวัดเนี่ยครับผม
อยุธยา
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับลำลำรวยๆนะครับนี่มาพอนายหอยทางอยุธยาเพิ่นเนี่ยควายตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นเนาะ
ครับผม
เออต่อรองกันได้ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นต่อรองกันได้นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าต่อรองกันได้นะครับขอบคุณมากขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ เนี่ยไอ้สวัสดีครับ เนี่ยไอ้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้มาขายน้ำเพลิน แม่ลูกโค้มหนึ่ง ขั้วเตี้ยบ่เฮ้ยยังไง ไปทางเตี้ยเนาะ วัดเบิ่งจะเทียไปว่าสูงพ่อสูงร้อยร้อยสิบบ่ ร้อยสามสิบติคือมันอยู่ในตมเนาะ อยู่ในตมลูกมันเตี้ย ลูกแม่ให้ลูกผัวครับนี่ โอ้ลูกกับแม่แม่กับแม่ ไปทางเตี้ยเนาะ ไปทางเตี้ย เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่ สามสิบห้ามันบ่สามสิบห้าก็หมายถึงว่าสามหมื่นห้า เขาก็มาให้แล้วตัวมันบ่ราคา ให้ต่ำติ โอ้ได้กันแล้วติ โอ้ใกล้กันแล้วใกล้สิปล่อยแล้วเนาะ เจ้าท่านมื้อนี้ก็ให้ได้ขายเด้อย่าอยู่ทางไหนมาขายกล้วย ปทุมรัฐบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะปทุมรัฐ นี่ครับกล้วยแม่ลูกคู่นี่ ดีลูกแม่ท่านได้ท้องไปแม่ สงสัยเนาะ เอาเปิดราคาไปที่สามหา ราคาก็ได้กันแล้วก็ขอให้ได้ขายเร็วๆ ถ้าไว้พี่น้องสนใจสนใจก็โทรมาเดี๋ยวบ่าวสุริยะสุริยะจะถามเบอร์โทรไปไหนนะครับเบอร์ยังก่อน ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เก้าหกสองเจ็ดจากห้อยยังครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโทรมาครับพี่น้องติดต่อมาเถอะครับเด้อหันว่าได้ตัวนี้ตัวไม่ก็เบื่อเป็นบ่ ครับผม เดี๋ยวเลาะมาทางนี้จะข้าวครับผมมันไปหาเบิ้งกล้วยยังไงงามครับมัน เดี๋ยวเลาะไปจะข้าวกัน นี่ครับสสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับกล้วยงามโอ้ยงามครับกล้วยตัวนี้ ตาแต้มแจ่มจ้ำครับกล้วยตัวนี้แข้งขาดีเอิกบักเผาใหญ่ลำข้อใหญ่สูงเท่าไหร่ครับผม ร้อยสี่สิบสองครับกล้วยตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองท่านได้ท้องไหมครับผม ท้องแค่เดือนครับ ท้องสองเดือนนะครับผม ครับนี่ครับกล้วยตัวนี้ กกหางดีกกหางงาม ใหญ่สูงร้อยสี่สิบสอง เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม หกหมื่นครับหกหมื่นบาทต่อรองกันเลยเนาะครับเนาะ อ่ะครับข้อใหญ่เลยตรงกับข้อตัวนี้โอ้ยงามอ่อนซ้อนข้อที่หูบ่ว่าที่ว่าผสมไม่ได้ทองสองเดือนเป็นพอของตัวใดนอ ครับ
ไปผสมจริง
โอ้โทรไปผสมจริงแล้วครับผม นี่ครับหน้าตาดีพี่น้องสนจิตสนใจโทรมาเด้อหลังจากเบิ้งของบ่าวสุริยะ channel เลยพี่น้องก็โทรศัพท์เพิ่นมาเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรเพิ่นให้ดอกเอ่อเพราะว่าเดี๋ยวสิไปเบิ้งควายควายดอนอีกตัวหนึ่งสักก่อนครับเจ้าสิถามเบอร์ให้พี่น้องเบิ้งติดตามบ่าวสุริยะไปเรื่อยเด้อครับเด้อเอาตาตัวนี้ อ่ะควายดอนมาท่านไปเบิ้งนะครับเบิ้งตาตัวนี้บัดนี้ฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าแปดหก
ศูนย์เก้าแปดหกจากห้อยยังครับผม ครับเจ้าเก้าเจ้าเดียวเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับโศกโศกมันมันครับหน้าตาดีรูปร่อเสียงดีครับผมโศกโศกมันครับผมวันนี้เดี๋ยวสีบ่าวสุริยะสียางเราไปหาพี่หาน้องนะครับผมเดี๋ยวพ่อควายตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเมืองนะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้เด่นมานำผลจากตัวครับผม หลายตัวเก็ตตัวเนาะเอาตัวนี้ก่อนครับผม แม่ก็ผูกครับผมนี่ <coughs> เอาตัวแม่ติ ตัวแม่งามเนาะ ปีกลัวควายตัวนี้ สีกลัวจักเดียนเหรอ ฟันน้ำนมเนาะครับผมนี่ก้นดีก้นงามครับควายตัวนี้หางถือน้ำฝนเสือด้วยครับขันบ่ถือน้ำฝนนี่งามครับเป็นหางมาครับแต่ตัวนี้ก็ยังงามอยู่เนาะ นี่ครับควายตัวนี้ ควายแม่สาวเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะ เนี่ยตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อดีโอ้งามเนาะ
ครับหนึ่งห้องก็
งาม สองหมื่น
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อยนี่ครับควายตัวนี้สูงเท่าไหร่เดี๋ยววัดลงไป
ร้อยสามสิบกว่าครับ
ร้อยสามสิบกว่านะครับควายตัวนี้พี่น้องสนใจต้นใจโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้นะครับผมนี่เขาเรียกว่าควายตัวนี้ควายมาจากทางไหนเนาะไอ้ ร้อยเอ็ดเอาบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะอีกตัวนี้ไหมเออเพิ่นมาจากร้อยเอ็ด เอาเนี่ยไอ้ขนาดที่ถืออกถือใจกับส่งฟรีได้เนาะเอาจากกิโลมันส่งฟรี
ตรงที่ร้อยกิโลครับ
เอาร้อยกิโลเนาะว่างร้อยสองร้อยสามกว่าสิส่งคือเราเนาะแถมไปให้เก่า เอาปานนี้ไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าแปด
หกห้าแปด
สามสามห้าสามครับ
สามสามห้าสามจากห้อยทั้งไหนครับผม
ไปเอเจ็ดตู้ครับ
เอาเจ้าก็เจ้าเดิมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโทษมาเด้อเงินไหลน่องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าโจลอยล้านพันล้านได้เด้อ
ครับ
สวัสดีครับ หลังจากบ่าวสุริยะออกมาจากตลาดที่ไม่เห็นควายตัวนี้แม่ลูกกับคนข้างใส่ได้ครับก็ถือว่าดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้ได้มาจากตัวครับผม
แม่ลูกนี่แหละครับ
แม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่ครับนี่
ผู้ครับ
ลูกผู้
ครับตัวดี
แม่แม่โอ้ให้ลูกงามเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ให้ลูกงาม
เกินตุเกินแม่
งามเกินแม่จังน้อยสูงก็แม่นี่เป็นบ่
สูงก็แม่แล้ว
สูงก็แม่ควายตัวนี้ แม่ท่านในท้องท่านผสมไป ครับผมเอาว่าท่านผสมนี่ให้ลูกโตดีโตงามเนาะนี่ควายแม่ลูกคู่นี่ ลูกผู้แม่แม่ให้ดีให้งามแข้งขาดีกกหางดีครับควายตัวนี้ หากว่าพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้ครับ เนี่ยอยู่ทางไหนก็มาขายควาย
สิครับผม
กาฬสินธุ์เนาะมองดินดำน้ำส้มเนาะอืมควายตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่เนี่ยเปิดราคาไปเท่าไหร่ก็บ่หัน
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าต่อรองกันได้อ่าถืออกถือใจกันส่งฟรีพุ่นละเนาะ
ครับผม
คันถืออกถือใจบ่ต่อรองเลยนี่แถมฮอดลาบขมต้มแซ่บเนาะ
ครับผม
เออไปพ่อแล้วแซ่บเสื้อไปฝากคุณว่าว่าตั้งแต่พี่น้องสนจิตสนใจโทรมาเอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดศูนย์หนึ่งสามจากย่ายังครับผม
ห้อยประสงค์ครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีครับผมโซนมานะครับ
ครับผมครับผม ครับ ครับครับผม
ให้ร่ำรวย
ครับผม
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมใจปองเด้อ
สาธุครับ
ปรารถนาเงินทองกำลังมากคือน้ำโภชนั่งเข่าให้ไหลมากคือน้ำทาฝงเงินตาบาทแบ่งให้ไหลเข่าสู้กระเป๋าเด้อพอเด้อสวัสดีครับสุขโซนมันครับผม